หนึ่งยังมี มังกรแน็กกี้อาศัยถ้ำนี้บนเขาสูงใหญ่ และแล้วมังกรตื่นจากนอนหลับ ผมหิวมากครับ จึงบินขึ้นไป ผ่านหมู่บ้านหนึ่ง มองเห็นฝูง วัว มองเห็นฝูงวัวจูงมีหลายตัว ชาวนาเลี้ยงไว้ แน็กกี้ร่อนลง จงใจจะกิน วัวผอมทั้งสิ้น ฝูงกินไม่ได้ ต้องการวัวอ้วนร้องถามชาวนา พวกเขาตอบว่า น้ำไม่มีใช้ พืชผลแห้งตาย ข้าวไม่พอกิน หญ้าเกือบหมดสิ้น วัวอ้วนไม่ได้ ต้องการ วัวอ้วนร้องถามชาวนา พวกเขาตอบว่าน้ำไม่มีใช้ พืชผลแห้งตาย ข้าวไม่พอกิน หญ้าเกือบหมดสิ้น วัวอ้วนไม่ได้ แน็กกี้สงสาร อยากช่วยเจือจาน นึกได้เคยผ่านแม่น้ำสายใหญ่ แต่อยู่ไกลมาก ข้ามเขาอีกฟาก ชาวนาคงยากไปเอาน้ำได้ แน็กกี้บินไป เอาน้ำกลับมา ไหลเที่ยวเมื่อล้างจนเต็มบึงใหญ่ บางส่วนก็พ่นเหมือนฝนลงมา ดินชุ่มไม่ช้า พืชงอกขึ้นได้ ชาวนาพรวนดิน ดินก็ร่วนซุย รดน้ำใส่ปุ๋ย ให้พืชผลไม้ แน็ก กี้ลากไถ ช่วยวัวชาวนา ไม่นานเนิ่นช้า ได้ผลมากมาย แน็กกี้ลองกิน แสนอร่อยลิ้น ก็เลยชอบกิน พืชผักทั้งหลาย ชำเลืองดูวัว ทุกตัวอ้วนพี อ้วนอ้วนอย่างนี้ คงพอกินได้ ไม่เอาดีกว่า สงสารวัวนัก ตั้งแต่กินผัก แม็กกี้ติดใจ จากนั้นต่อมา ผู้คนเล่าว่า หมู่บ้านชาวนา มีมังกรใหญ่ ไม่เคยดุร้าย มีจิตใจดี อบอ้อมอารี ช่วยงานมากมาย อยู่กับชาวนา เป็นเพื่อนชาวนา เวลานานช้า ชาวนาสุขใจ 1 2 3 ขอบคุณค่ะ